สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้สามรัฐค่ะ เยอรมนี อังกฤษ รัสเซียนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนหก ปี หกสิบสี่ นะคะ ตัวนี้สามรัฐนะคะ อยู่ที่ เด่นมากมายนะคะ เด่นมากมาย ขอให้ได้ ขอให้โดนนะคะ สิบปนก็ยังอยู่ที่สี่ ห้าแปดหกนะคะ สี่ห้าแปดหก สี่ห้าแปดหกสามค่ะ ตัวนี้เราฟันไปที่ ตัวนี้เราฟันให้ที่เม็ดเดียวสี่สาม เม็ดที่สอง เม็ดที่สองสี่แปดนะคะ เม็ดกัน เราเราเจาะเม็ดกันให้นะคะ เม็ดกันก็จะเป็นสี่หกนะคะ สี่หกห้าหกนะคะ สี่หกห้าหก สี่แปด สี่แปดเราแล้วนะคะ สี่หนึ่งค่ะ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง แล้วก็ห้าแปดนะคะ สี่หนึ่งก็กลายเป็นสี่เจ็ดนะคะ นี่เลยนะคะ เด่นๆของเขานะคะ สี่หนึ่งกลายเป็นสี่เจ็ดค่ะ นะคะ เด่นของเขาเลยวันนี้ฟันที่สี่ค่ะ ฟันสี่รองแปดนะคะ ฟันสี่รองแปดนะคะ เด่น สามตัวก็จะให้ สี่ สามแปดนะคะ สี่ เอ่อ สามนะคะ สามแปด สามแปดห้าค่ะ สามแปดห้านะคะ แล้วก็ห้าหก ห้าหกสามค่ะ น่าจะมาประมาณนี้นะคะ นะ ก็จับกันเอานะคะ ขอให้มาตามนี้นะคะ ตัวนี้ นะ ขอให้ได้ ขอให้โดนค่ะ สามรัฐนะคะ เยอรมนี อังกฤษ รัสเซีย ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ ตัวนี้เป็นให้สดนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนช่องอื่นเขานะคะ เราจะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะคะ เราจะคิดให้แล้วก็ทำเลยนะคะ นะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีจัดอะไรเยอะนะคะ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็ขออภัยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจถูกตาใครนะคะ นะ ก็เราทำแบบเรียบง่ายนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามขอให้ได้ขอให้โดน เม็ดเดียวสี่สามเลย เม็ดนี้สี่แปดนะคะ กันก็สี่หกห้าหกนะคะ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด แล้วก็ห้าแปดนะคะ สิบบนนะคะ ตัวนั้นนะคะ เด่น เด่นของเขาตามสูตรเม็ดเดียวก็สี่สามนะคะ ขอให้มานะ สามกลายเป็นแปดก็จะเป็นสี่แปดไปเลยนะคะ นะ ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย